สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ อ่า System Update ครับผม System Update อย่างแรกนะครับ ปลดล็อกระบบอัปเกรด Chaos นะ แหวนนะครับ อ่ากำไลนะ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ อ่า บอกเลยว่าทำต่อกันยาวๆนะ Chaos อัปเกรดนะครับยาวๆแน่นอนนะครับ ปลดทีเดียวสามอย่างเลยเนี่ย อ่าสร้อยก็เพิ่งปลดไม่นานใช่ไหมมีมาต่ออีกสามนะครับทำของต่อยาวๆได้เลยนะสองนะครับ อย่างที่สองก็คือปลดอ่าไอเทมนะครับเอ่อ Merit มันเป็นไอเทมที่ไว้ craft เหรียญ merit ขายนะครับ เดี๋ยวสลับจอกันไปที่หน้าเกมนะครับผมอ่าก็คือตอนแรกเนี่ย ถ้าเราจะ craft เหรียญ merit ขายถูกไหมอ่าเราจะต้องมีแต้ม ห้าพันห้าร้อย ครับผมนะมันจะอยู่อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแต้ม ห้าพันห้าร้อย ซึ่งไอเหรียญ merit เนี่ยมันหาได้จากลง war อยู่แล้วนะครับอ่าที่จะเป็นปัญหาที่คือนี้นะคือนี้ใช่ไหมอ่ามันหาจากไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันให้ซื้อเลยให้ซื้อได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ นี่ที่ตรงนี้เลยนะ ที่ตรงนี้เลยนะครับ ห้าสิบ เอ็ม นะแล้วก็เอาไปครับอ่าครับเหรียญ merit ขายได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้เราไปดูกันกับอย่างต่อไปนะครับอ่ามา กิจกรรมต่อไปครับ เป็นกิจกรรม Goodbye ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ามันบอกว่าเริ่มนะครับ สิบหก นะ สิบหก ธันวาหมดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับผู้เล่นจะต้องเก็บสะสมตัวอักษรให้ได้คำว่า Goodbye สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากดันเจียนที่กำหนดนะอ่านี่เลยนะตามนี้เลยนะครับ สะสมตัวอักษรให้ครบหนึ่งชุดนะอ่า G กับ O นะครับ G กับ O เล็กไซส์นะครับ เดี๋ยวแอดจะขึ้นรูปให้นะครับว่ามันเป็น map ไหนเนาะ Lakeside เนี่ยเป็น map เอ่อ map map ดันไลแคนนะครับ แล้วก็อ่า The Lake Indus เนี่ยเป็นดัน ห้าสิบห้า map hard นั่นแหละนะครับ map hard แล้วก็อ่าอันนี้นะครับ stream อ่า stream เนี่ยมันคือดันรถไฟนะโหมด hard นะครับผมดันรถไฟโหมด hard เนาะ drop ตัว G กับตัว O นะครับ Fort Luna นะครับเมือง Fort Luna เนาะแล้วก็อ่า Frozen Tower เนี่ย บี หนึ่ง เอฟ ก็คือดัน แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ Lava Hell Flame นะครับก็คือดันลาวานั่นแหละนะดันลาวาโหมด hard นะครับผม drop D กับ B นะครับผมแล้วก็ Undead Ground ครับ Undead Ground ก็คือ map อ่า map น้ำแข็ง map map สิงโตน้ำแข็งนะ map สิงโตน้ำแข็ง แล้วก็ Volcanic ก็คือดัน เก้าสิบห้า ครับคือดัน เก้าสิบห้า เพชรแดงนะครับผมแล้วก็ Panic Cave นะครับดันหนอนนะดันหนอนโหมด hard นะ drop Y กับ E นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเลขสองกับเลขศูนย์นะครับ drop อ่า Forgotten Temple บี หนึ่ง เอฟ ก็คือการ์ดแดงนะครับร้อยสิบการ์ดแดงนะ แล้วก็ Chaos Arena Level หนึ่งครับผม เจเวลหนึ่งนะกับ เจเวลสามนะครับผม อ่า drop สองกับศูนย์เนาะ แล้วก็เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง อ่า Forgotten Root นะครับ Forgotten Root เป็น map นะครับ เป็น map นะ เป็น map ที่มี griffin นะครับ อ่า เป็น map ที่ อ่า เป็น map ที่มีแมงป่องนะครับ ถ้าทุกคนนึกออกเป็น map ที่แมงป่องนะ แบบนั้นเลยนะครับ Forgotten Root อ่า แล้วก็ ดันร้อยห้าครับ ดันร้อยห้าเขาฟ้านะ ดันร้อยห้าเขาฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ Compact Force Hard ก็คือดันน้ำแข็งนะครับ ดันน้ำแข็งโหมด Hard นะครับ โหมด Awake ไม่ได้เนาะ อ่า เป็นโหมด Hard นะครับผม อ่า เมื่อสะสมครบแล้วครับ ให้นำไปแลกนะครับ ได้ที่ เอ็น พี ซี ยุยนะครับ ต้องใช้ตัวอักษรนะครับ Goodbye อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งชุดพร้อมกับเงิน แปดแสน ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะครับผม อ่า ทีนี้ พอไปแลกปุ๊บ มันจะได้เป็นกล่อง Goodbye Box มา ก็คือมันจะเป็นกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะครับ อ่า ของ rare ๆนะครับ อ่า ไม่ไม่นับ costume พวกนี้นะ ของ rare ๆครับ จะเป็น อ่า เหมือนเดิมก็คือ อ่า พวกไบแอมนะครับ ไบแอมขั้น high นะ ไบแอมขั้น high แล้วก็แม็กคีเลตนะครับ อ่า พวกมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งเป็นแบบมีรูแล้วก็ไม่มีรูนะครับ แล้วก็เป็นพวกไบเลตนะครับ ไบเลตมอเตอร์ไซค์ไบแอมมอเตอร์ไซค์นะครับ ใบกันคิเลตนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี N แล้วก็มี เอ็น พี ซี Event ในนี้ด้วยนะครับ อ่า นอกนั้นก็เป็นพวก Perfect Core นะครับ เป็นพวก Perfect Core แล้วก็ Extreme Core เนาะ อ่า นอกนั้นก็ มาตรฐานปกตินะครับ อันนี้คือที่ อ่า ที่นับ อ่า ที่นับว่าเป็นของ rare ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นตรงนี้ก็คือไม่มีใบแอมขั้น High เอ็ดนะครับ มันอ่า มันมีแค่ขั้น High นะ มันมีใบออฟขั้น High เท่านั้นเองนะครับผม อ่า ทีนี้ นะครับ จบไปกับกิจกรรมนี้ เราไปดูกิจกรรมต่อไปนะครับผม กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรม อ่า Chaos Upgrade Event นะครับ มันบอกว่าเริ่มวันที่ สิบหก นะครับผม อ่า สิ้นสุดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ มันบอกว่าเพิ่มอัตราการสำเร็จของ Chaos Upgrade ครับในช่วงกิจกรรมเนาะ Chaos Upgrade นะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ อ่า ศูนย์ตีไปหนึ่งเนี่ย มาติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทีนี้หนึ่ง อ่า หนึ่งนะครับ หนึ่งจะตีไปสองนะครับ คือมาติดอ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสองเนี่ยจะตีไปสามนะครับ ติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสามเนี่ยอ่าจะตีไปสี่นะครับ ปกติเนี่ยมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในช่วงอีเวนต์เนี่ยจะเป็น เก้าสิบเปอร์ อ่าจะ พอไปช่วงอีเวนต์เนี่ยจะเป็น เก้าสิบเปอร์ นะครับ ส่วนสี่จะตีไปห้าเนี่ยจะ หกสิบห้า นะครับ เป็น แปดสิบ เห็นไหมส่วนห้าจะตีไปหกเนี่ยจะ หกสิบ นะครับ เป็น แปดสิบ นะ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็ อ่าเปอร์เซ็นต์มากๆเนี่ยจนถึงช่วง บวกเจ็ดครับ บวกเจ็ดจะตีไปแปดเนี่ยยังยังยังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ อ่าซึ่งพอเป็นบวกแปดเนี่ย พอเป็นบวกแปดจะตีขึ้นเก้าเนี่ยหกสิบแล้วนะไอ ช่วงนี้หกสิบแล้ว ช่วงเก้าไปสิบเนี่ยก็หกสิบแล้ว เพราะนั้นเนี่ยอ่าถ้าคุณมีงบสักหน่อยเนี่ยแอดว่าทำ kiosk อัปเกรดขั้นสิบ ได้อยู่นะครับ ในช่วงนี้แต่ต้องมีงบนะ เพราะว่าการตีบวกมัน การตีบวกยังไงมันก็มันก็คือการเสี่ยงดวงอยู่ดีนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสแตกอยู่แล้วนะ ทุกคนมันมีโอกาสแตกอยู่แล้ว แล้วก็พอเราถึงช่วงบวกสิบห้านะครับ จากที่มันจะเพิ่มอ่า เปอร์เซ็นต์ในการติดนะครับ มันจะไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดแล้ว แต่มันจะลดหินแทน นะครับ จากที่ใช้ ยี่สิบ ก้อนเนี่ยอ่ากลายเป็นใช้ สิบสาม ก้อนนะครับ แทนอะไรอย่างเงี้ยจะอ่าจะเป็นการใช้ หินน้อยลงนะครับผม อ่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ย ก็เป็น costume ครับนะ เป็น costume Snow Star นะ ก็คือ costume ประจำคริสต์มาสนะครับผมเขาก็เข้ามาแล้วนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ เป็นกวาง นะครับผม แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ costume อันใหม่เป็นซานต้าคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าอ่ามันอยู่ได้ สามสิบ วันนะครับผม นะมันไม่ถาวรนะครับ มันอยู่ได้ สามสิบ วันนะสองร้อย Forge Gem นะอันนี้ โอเค ก็นะครับ อัปเดตทั้งหมดนะครับของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ มีเท่านี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน